ใกล้กับช่วงเทศกาลนะคะ หลาย ๆ หน่วยงานก็ออกมารณรงค์ค่ะ เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่พร้อมการมีเพศสัมพันธ์ของวัยรุ่นนะคะ แต่ที่มากกว่านั้นค่ะ เมื่อรักไม่พร้อมนะคะ แล้วก็มีการตั้งครรภ์เกิดความไม่พร้อมต่าง ๆ ขึ้นมาเนี่ยจะส่งผลให้กับเด็กในท้องนั้น มีโอกาสที่จะเกิดความพิการโดยกำเนิดค่อนข้างสูงเลยค่ะ ต้องเรียนถามคุณหมอค่ะ พอพูดถึงวันแห่งความรักกับการที่ท้องก่อนวัยอันควรเนี่ยสถิติที่คุณหมอได้คลุกคลีมันเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้นะคะกิฟก็มาอยู่ในงานรักไม่พร้อมจุดเริ่มต้นความพิการแต่กำเนิดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณหมอกันนะคะ ถึงการเตรียมตัวการตั้งครรภ์อย่างไรให้พร้อมกับการมีบุตรนะคะ รวมไปถึงความที่รักไม่พร้อมแล้วเนี่ยแล้วตั้งครรภ์เนี่ยจะส่งผลอะไรต่อเด็ก ๆ บ้างค่ะ
คือสถิติของท้องวัยรุ่นนะคะ หรือที่เรียกว่า Teenage Pregnancy เนี่ย ก็มีตัวเลขออกมาว่าประเทศไทยครองอันดับหนึ่ง เอเชียนะคะ เอเชียซึ่งเป็นครองอันดับที่
คุณหมอคะการท้องไม่พร้อมปัจจุบันในวัยรุ่นไทยเด็กไทยเป็นยังไงบ้างคะ
คือถ้าพูดสถิตินะคะจากทราบจากสื่อเนี่ยก็เพราะว่าเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียบ้านเรานะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเลย และที่สำคัญก็คือว่าเวลาท้องไม่พร้อมเนี่ยมีโอกาสได้ลูกพิการได้ค่ะ พิการแต่กำเนิดได้นะเพราะแม่ที่อายุน้อยก็คือไม่พร้อมที่จะมีลูกเนี่ยนะส่วนใหญ่จะได้ลูกที่คลอดก่อนกำหนด แล้วก็ทารกคลอดมาน้ำหนักน้อย ซึ่งจะเป็นปัญหาตั้งแต่แรกเลย
ค่ะ
นะคะระยะยาวก็คือจะก่อให้เกิดความพิการ อย่างเช่นอาจจะสมองพิการนะคะปัญญาอ่อนได้ด้วย ชักอะไรต่างๆพวกนี้มีหลายอย่างที่ตามไป
เอ๊ะแล้วความพิการแต่กำเนิดมันป้องกันได้ไหมคะ แล้วถ้าป้องกันเนี่ยมีวิธีการป้องกันยังไง
อันดับแรกประชาชนต้องมีความรู้ ประชากรต้องมีความรู้ โดยเฉพาะพ่อแม่หรือคนที่เตรียมตัวจะเป็นพ่อแม่คนเนี่ยควรต้องมีความรู้เรื่องนี้ อันดับแรกเลยต้องเตรียมจากดูแลสุขภาพตัวเองซะก่อนนะคะอย่างเช่นสูบบุหรี่ก็ต้องเลิกเหล้าเลิกอะไรพวกนี้ไม่ดีหมดเลยสำหรับทารกในครรภ์นะคะ อย่างเช่นเหล้าเนี่ยทำให้เกิด fetal alcohol syndrome บุหรี่ทำให้เด็กน้ำหนักแรกเกิดน้อย
ค่ะ
เด็กๆน้ำหนักแรกเกิดน้อยจะไม่แข็งแรงนะคะ แต่ถึงกระนั้นปัจจุบันเราพบจากประสบการณ์ว่าแม่อายุ สิบสี่ ปีก็มีลูกเป็นดาวได้
อืม
เพราะฉะนั้นการเกิดโรคพันธุกรรมบางทีมันเกิดโดยเขาเรียกว่าอุบัติเหตุทางพันธุกรรมก็ได้ โดยไม่มีการคาดเดาหรือรู้ล่วงหน้า
คุณพ่อคุณแม่คะพอรู้แล้วว่าน้องมีอาการในกลุ่มดาวอะค่ะ เราต้องมีวิธีการดูแลลูกยังไง ให้เขาสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติ
อันดับแรกก็คือเรื่องของความรักความเข้าใจเขาแล้วก็ความอดทนในการเลี้ยงดูเขาเราแก้ไขตรงนั้นไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะช่วยพัฒนาการให้เขาทำได้ อย่างเขาอยากรู้อะไรทุกอย่างก็จะถามอย่างนั้นใส่ครั้งห้าครั้งจนกว่าเขาจะเข้าใจ แล้วก็ทำตามขั้นตอนหรือกระบวนการที่ทาง โรงพยาบาลแนะนำมา
หรือแม้แต่การกลายพันธุ์ของยีน ซึ่งพบได้ในพ่ออายุมากเนี่ย ก็คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ทราบลูกคลอดมาก็อาจจะเป็นเด็กแคระ achondroplasia ที่เราเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือทีวีนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆอันดับแรกเลยหมอคิดว่าความรู้เนี่ยสำคัญมากเลยความรู้นี่คืออาวุธถ้าเรารู้นะเราจะป้องกันดูแลตัวเองได้
คุณหมอคะวิธีการป้องกันความพิการแต่กำเนิดสามารถป้องกันได้และป้องกันได้อย่างไรคะ
สิ่งสำคัญที่ต้องการจะเรียนให้ทราบก็คือเรื่องของการทานรับประทานวิตามินโฟเลตนะโฟเลตนี่เป็นวิตามินซึ่งมีความสำคัญในการสร้างตัวอ่อน เกี่ยวข้องกับระบบสมองประสาทเป็นอย่างยิ่งรวมทั้งทำงานในระดับเซลล์ซึ่งหมายความว่าเวลาที่เซลล์เนี่ยร่างกายของเราจะมีการเสื่อมโฟเลตเนี่ยก็จะเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเอนไซม์ที่เกี่ยวกับการสร้างโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ นะคะเพราะนั้นมันทำงานระดับโมเลกุลเลยว่างั้นเถอะเพราะนั้นโฟเลตเนี่ยนะซึ่งมีอยู่ในอาหารประเภทผักสดผลไม้ผักใบเขียวเนี่ยนะคะรวมทั้งอาจจะเป็น ซีเรียลหรือขนมอะไรแล้วต่างๆพวกนี้ขนมปังอะไรต่างๆพวกนี้นะคะมีเยอะข้าวด้วยเนี่ยนะคะโฟเลตเนี่ยถ้าจะให้ได้ผลดีในการป้องกันความพิการแต่กำเนิดเนี่ยควรจะทานตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์คือเตรียมมาเลยนะคะทานโฟเลตอาจจะสัปดาห์ละครั้งเม็ดละห้ามิลลิกรัมเนี่ยทานสัปดาห์ละครั้งไม่มีปัญหานะคะแล้วพอในช่วงสามเดือนแรกของการตั้งครรภ์เนี่ยก็ต้องกินทุกวันอีกเพราะว่าในช่วงหญิงตั้งครรภ์เนี่ยมีความต้องการปริมาณของโฟเลตเนี่ยสูงมาก
อืม
เพราะต้องไปสร้างทารกในครรภ์สร้างอวัยวะสร้างสมอง
อืม
นะคะเพราะนั้นจึงมีความสำคัญในสองสามเดือนแรกก่อนตั้งครรภ์หรือถ้าทำได้ก่อนนั้นนั้นยิ่งดีกับสามเดือนแรกของการตั้งครรภ์
คุณแม่มองว่ากับคนที่พ่อแม่ที่มีกลุ่มลูกเป็นกลุ่มดาวอะค่ะต้องมีวิธีการดูแลน้องเขายังไงคะ
คงต้องใช้ หลักว่าเข้าใจเขา นะคะเข้าใจแล้วก็เข้าใจคนอื่นด้วย เข้าใจคนรอบข้างด้วยงั้นเราต้องแปลพฤติกรรมของคนอื่นในสังคม ว่าเขามองลูกเรายังไงแล้วเราก็ปรับตัวเอง ให้เข้ากับสังคมนั้นๆ
ข้อมูลเรื่องของการเตรียมตัวก่อนตั้งครรภ์นะคะก็นำมาเสนอในช่วงต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ค่ะถ้าใครที่เตรียมตัวที่จะมีน้องนะคะก็ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ค่ะจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างมากแล้วก็จะเห็นได้ว่าถ้าเรามีการเตรียมตัวให้พร้อมสุดท้ายแล้วสิ่งที่ส่งผลมากที่สุดก็คือลูกในท้องของเราที่เกิดมาจากความรักค่ะ